สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายค่ะ ประจำอยู่ Ford พระประแดงค่ะ ในเครือบริษัทออโต้แกลเลอรี่ และสำหรับวันนี้นะคะ พาพี่ๆมาพบกับ อุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ที่วันนี้ลูกค้าเลือกตกแต่งในรุ่น NextGen Ranger Wildtrak ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวขับ สอง นะคะ Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ค่ะดีเซลนะคะ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายรุ่นนี้นะคะ สีปกติค่ะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้พามานะคะ เป็นสีพิเศษสีเหลืองนะคะ ราคาตัวรถบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท สุทธิค่าตัวน้องวันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง เดี๋ยวพามาชมนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งรอบคันในวันนี้นะคะ ว่าลูกค้าเลือกติดอะไรเพิ่มเติมไปบ้าง ก่อนไปรับชมค่ะ ช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามค่ะ และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องเก่งกี้เพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ด้านหน้าลูกค้าก็เลือกติดนะคะ เป็นตัวกระจังหน้าค่ะ ทรงแรปเตอร์นะคะ ซึ่งตัวอักษรลูกค้า เอฟ โอ อาร์ ดี เลือกเป็นสีดำค่ะ และตัดด้วยขอบสีแดง ตัวสีอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ลูกค้าสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ ว่าต้องการเป็นสีอะไรนะคะ มีไฟ แอล อี ดี ค่ะ ที่กระจังหน้าให้นะคะ สาม จุด สำหรับรังผึ้งตัวนี้นะคะ ก็สามารถนะคะ ระบายความร้อนจากห้องเครื่องได้นั่นเอง ไฟหน้าค่ะ รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี Multi Reflector ค่ะ จากโรงงานมาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี นะคะ ไฟ Daytime Running Light นะคะ แสงสีขาวตัวนี้มีมาจากโรงงานไฟหน้าค่ะ เป็นเปิดปิดนะคะ อัตโนมัตินั่นเอง เสริมความโดดเด่นให้กับไฟหน้าใส่ครอบไฟหน้าเข้าไปค่ะ ตัวชิ้นงานครอบไฟหน้าจะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็กันชนหน้าค่ะ กันชนหน้ารุ่น Wildtrak ค่ะ ก็จะเป็นสีเทากาไฟจากโรงงานค่ะ สำหรับตัวชายกันชนก็จะเป็นสีเงิน มาพร้อมกับตะขอลากจูงนะคะ คู่หน้าให้ค่ะ ไฟตัดหมอกค่ะ เป็น แอล อี ดี นะคะ จากโรงงานเลยค่ะ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เวลาเจอสถานการณ์ฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดค่ะ สำหรับด้านข้างตัวรถค่ะวันนี้นะคะ บึกบึนเท่มากๆเลยค่ะ วันนี้เลือกติดชิ้นงานค่ะ เป็นตัวซุ้มล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วมาพร้อมกับหมุดสีเงินเงินด้วย แต่ตัวหมุดสีเงินเงินตัวนี้พี่ๆไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ได้เจาะตัวรถแต่อย่างใดเลยค่ะ เจาะเพียงแค่ชิ้นงานของตัวซุ้มล้อเท่านั้นนะคะ และมีการเก็บงานอย่างดีเลยค่ะ แน่นหนาแน่นอนเลย สำหรับตัวล้อบ้างค่ะ ล้อตัวนี้นะคะเป็นล้อ Oasis ค่ะ Marvel หน้าดำนะคะ ตัดด้วยมิลลิ่งสีแดง จับคู่กับยาง Monster เอ ที สาม ซีรีส์ยางวันนี้จะอยู่ที่ สองหกห้า ค่ะ หกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเอง ช่วงล่างค่ะรุ่นนี้เป็นโช้ค monotube นะคะและมาพร้อมกับระบบดิสเบรกค่ะทั้งสี่ล้อเลยสำหรับแก้มข้างค่ะตัดด้วยสีเทากาไฟค่ะอะคริลิกเทอร์โบนะคะก็เป็นเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะคะแล้วก็ครีบระบายความร้อนกระจกมองข้างค่ะสีเทากาไฟนะคะไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างไฟส่องสว่างข้างตัวรถแสงสีขาวมีมาให้นะคะสำหรับรุ่นนี้ ด้านบนค่ะราวหลังคานะคะสีเงินที่เห็นอยู่รุ่น Wildtrak มีมาจากโรงงานนะคะติดตั้งจากโรงงานเลยค่ะและสำหรับกันสาดค่ะวันนี้เลือกติดเป็นกันสาดตรงรุ่นนั่นเองนะคะสี่ชิ้นความเข้มของฟิล์มสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะตัวนี้เราติดเป็นฟิล์มเซรามิก Ultimate นั่นเอง แล้วก็วันนี้ค่ะ ใส่ตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะสีดำด้านเข้าไปค่ะเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือนั่นเองมือเปิดค่ะรุ่นนี้นะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะและมาพร้อมกับระบบ Smart Keyless สามารถล็อกรถและปลดล็อกรถได้อย่างง่ายดายเลยนะคะเพียงแค่เอานิ้วนะคะสัมผัสที่ปุ่มตัวนี้แล้วก็สอดมือเข้าไปก็สามารถปลดล็อกและล็อกรถได้นั่นเองเงื่อนไขแค่อย่างเดียวค่ะมีกุญแจอยู่ที่ตัว ด้านข้างค่ะตัวนี้นะคะสติกเกอร์ลายกราฟิกสวยๆรอบคันสามารถเลือกเพิ่มเติมออกแบบดีไซน์ได้เลยนะคะ ท้ายกระบะค่ะ เอกลักษณ์สำหรับ Wildtrak เลย sport bar ค่ะสองชั้นนะคะด้านบนสีเทากาไฟด้านข้างตัวนี้ก็เป็นสีเดียวกับราวหลังคานั่นเอง บันไดเหยียบค่ะขึ้นท้ายกระบะค่ะตัวนี้ก็มีมานะคะติดมากับตัว Next Gen Ranger นะคะเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ความปลอดภัยนั่นเองนะคะในการที่ขึ้นท้ายกระบะเวลามีบรรทุกของเยอะๆเนาะ เสริมความโดดเด่นให้ไฟท้ายค่ะไฟท้ายตัวนี้เป็น แอล อี ดี นะคะตรงช่วงด้านบนนะคะแล้วก็เสริมความโดดเด่นด้วยการใส่ตัวชิ้นงานครอบไฟท้ายเข้าไปตัวชิ้นงานเป็นสีดำด้านนะคะ ฝาท้ายค่ะเพิ่มมิติให้ตัวรถด้วยการติดสติกเกอร์นะคะเป็นลายกราฟิกคำว่า Ranger แล้วก็ลายกรงเล็บรวมถึงติดตรง ปั๊มนะคะที่ฝาท้ายคำว่า Ranger เข้าไปสีสติกเกอร์ก็เลือกเป็นสีดำนั่นเอง แล้วก็กันชนท้ายค่ะชายกันชนเป็นสีเทากาไฟนะคะมีตัวเซ็นเซอร์ถอยให้สี่จุดนะคะไฟเบรกดวงที่สามโลโก้ Ford แล้วก็ฝังค่ะตัวกล้องถอยนะคะใต้โลโก้นั่นเอง สำหรับรุ่นนี้ค่ะถ้าพี่ๆท่านใดนะคะชอบสามารถทักทายหาเก่งกี้ได้เลยนะที่ช่องทางการติดต่อขึ้นไว้ให้ด้านล่างค่ะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ สามารถสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยและเข้าไปรับชมค่ะรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะของ Next Gen Ranger ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้และทางเพจ Facebook ค่ะ Promotion Ford นะคะรับชมแล้วค่ะช่วยกดไลค์ค่ะกดแชร์กดติดตามนะคะและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดนะคะเวลาเก่งกี้มีรถนะคะสวยๆนะคะรูปแบบการตกแต่งหลายๆรูปแบบนะคะมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะก็ยังไงแล้วฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับสุดหล่อในวันนี้นะคะถ้าชอบกดไลค์ค่ะใช่กดแชร์อยากมีคนดูแลทักหาเก่งกี้นะวันนี้ไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย